ชื่อดือของโปรดใหม่ล่าสุดนะคะ กาลัน No Sugar Thai Tea Energy เพิ่ม
คือเปิด vlog จ้า เรากำลังจะคิดว่าน่าจะได้ไปเที่ยวก็เลยเปิดไว้ก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไป vlog เนี่ย เราจะไปไลฟ์แต่งหน้ากันก่อน
ฮะ ฮะ แหมตื่นง่ายใช่นะ Morning ค่ะน้องสาวเดินไปไหนจ๊ะ Good morning ค่ะ ปุ๊บ นี่รู้ชื่อด้วย ได้แล้วค่ะ boost boost energy เช้านี้ เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ยิ้มหน่อยได้ไหม ไหนอ่ะ นี่ค่ะ มีคนยิ้ม ยิ้มนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าทุกคน น่ารักกันมาก ขอบคุณของขวัญค่ะ เดี๋ยวแก้วขอเก็บข้อความนะ ตั้งแต่ นี่เลย นี่เลย ขนมจงขนมจีน ก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ วันนี้น่ารักมาก เช้านี้ energy ดีมาก นี่ ขออนุญาตนะคะ นี่ นี่ อวด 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 อันนี้เรียกอวดนะ อุ๊ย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  อุ๊ย อันนี้อ่านทันไหมเพื่อนๆ น่ารักมาก คุณลิกะจ้า แล้วก็ขอบคุณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ใจ หนึ่งหมื่นสามพัน แม่บอกว่ายิ้มรอแล้ว เอ็นดูอ่ะ แต่เรายังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเราจะไปไหน คือวันนี้จะไปเซอร์ไพรส์น้องต้อมนะคะ น้องต้อมน้องเมย์ คือวันนี้วันเกิดต้อม ก็เลยคิดว่าจะไป พูดยากมากจังหวัดนี้ ฉะเชิงเทรา แปดริ้วนะคะ แต่ว่าตอนแรกว่าจะไปแบบเซอร์ไพรส์ตอนเย็นอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราแวะไปแบบจุดเช็คอินก่อนที่จะไปแวะเซอร์ไพรส์ก่อนก็เลยเปิด vlog นี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะออกกันแล้ว แต่ว่าตอนไลฟ์อยู่คือฝนตก Outfit of the day ค่ะ เรียบร้อย fit check fit check นะคะ ก็จะแบบง่ายๆ เดี๋ยวเตรียมไปกินไปอะไรนะคะ ก็เริ่มเลยค่ะ ฉะเชิงเทรากำลังออกเดินทางกันแล้วค่ะ เราใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่พี่หอ
หนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
บอกเป็นนาทีด้วย ก็เดี๋ยวจะไปที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปี ฉะเชิงเทราซึ่งไปดูกัน ก็ขอไปกินอะไรที่ตลาดแล้วกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือฝนตกกำลังคิดอยู่ว่าในตลาดเขาเป็นในร่มหรือว่าเป็น outdoor คือคุยกับน้องเมย์คือเมย์ก็บอกว่าขอเป็นแบบช่วงเย็นเป็นต้นไปคือบ่ายสามเป็นต้นไปอะไรเงี้ยเราก็เลยมีเวลานะคะ เอาจริงปะก็คือคลิป vlog อะติดลิขสิทธิ์ทุกคลิป เพลงนี้ต้องขึ้นแล้วป้าหอ ให้ทายว่าเราอยู่ยุคเดียวกันหรือเปล่า เพลงอะไรขึ้นหนึ่งสองสาม
เพลงอะไร
เอ้านึกไม่ออกเหรอ ถ้าฟ้าอย่างเงี้ยฟ้าแบบเนี้ยแกจะร้องเพลงเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อังกอร์ล่ะ
เออ
เออ
อุ้ยคนละยุคเหรอ คือถ้าแก้วเห็นฟ้าแบบนี้คือแบบเพลงนี้ต้องขึ้นเท่านั้น ของพี่เป็นอะไร
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง
เอออันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ฝนมันยังไม่ตกไง อีกสิบสามนาทีนะคะ เราจะถึงตลาดร้อยปี โอ้ย จี พี เอส ดูทางเขาให้ลอดเลาะบ้านมา ดูดู ดูดู
ใช่ไหมเนี่ย เลี้ยวขวาข้างหน้า
แล้วเลี้ยวขวาข้างหน้า ใกล้ออกถนนใหญ่แล้วข้างหน้า
สิบแปดเลี้ยวอะ
ถึงแล้วค่ะ ออกมาถนนใหญ่ได้แล้ว อีกประมาณสามโลกว่าก็จะถึงตลาดแล้ว
เลาะรางรถไฟ
อีกหกร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
นี่แปดริ้ว
ว้า วถึงแล้วจ้า
ถึงแล้ว
แปดริ้ว
ป้ายคลาสสิกมาก
เออ แวว อันนี้ feel นี่เลย feel ได้เลยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เขาทำเป็นสะพานอย่างนี้เหรอ
ข้างหน้าเหมือนมีวัดอะไรไม่รู้นะตรงตรงนู้น
ตรงต่อไปแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยที่ถนนนรกิจ
นี่คือสะพานรางรถไฟเลยเนี่ยทำเป็นสะพานให้เลยเห็นไหม เหมือนขอนแก่นเลย
เขาเขาบอกให้เราเลี้ยวซ้ายเล็กน้อย ตอนนี้ใกล้ถึงตลาดแล้วนะคะ ความอยากห้องน้ำก็หายไปสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
อืม
แต่ข้างหน้ากำลังสงสัยอยู่ว่าเป็นอะไรแบบเหมือนเป็นเจดีย์ อุ้ยชอบต้นไม้นี้ คริสต์มาสเวอร์
สามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนนาตลาดบ้านใหม่
อ๋อนี่ต้นฮิต อันนี้ต้นฮิตอันนี้ต้นฮิต
หืม
อันนี้คือต้นฮิต
นี่ปะ
ต้นไม้คนมีผม
ที่จอดรถข้างใน
อ่าอ่าอ่าเราเข้าไปดูก่อนถ้าเข้าตรงไหนได้เข้าไปก่อน
นี่ไงป้ายตลาดบ้านใหม่ถึงแล้ว
ว้ายเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายรูปกับต้นไม้เมื่อกี้เราว่าเราน่าจะต้องวนอีกรอบหนึ่งเพื่อไปหาที่จอดแล้วแหละ
แต่ทำไม อ่า ที่ว่าน่าจะตรงเวิ้งตรงนั้นต้นไม้
เมื่อกี้ใช่
แต่ที่ปักหมุดนี่คือน่าจะเป็นเป็นวัดนี่จีน ตลาด ตลาดใหม่เหรอที่ปักหมุดนี่ที่จอดรถ
ถึงแล้วตลาดบ้านใหม่นี่ที่จอดรถของเขาคืออันนี้น่าจะเป็นตัวตลาดหรือเปล่าทางเข้าตลาดบ้านใหม่เขาเขียนเงี้ย
อืม ไหน
นี่ค่ะเขาบอกว่าทางเข้า ค่ารถยี่สิบ
ไหน
ถึงแล้วค่ะที่จอดรถ ตลาด ไปดูกัน ว้าว
เอออันนี้น่าเข้านะ
ร้านอะไรอ่ะ
มีเป็นที่นั่งริมน้ำแบบนั้น
ไม่เขาขายอะไรขายข้าวเหรอ
Red Cat Cafe
อ๋อ ข้าวกาแฟริมน้ำเดี๋ยวกลับ
อืมใช่
ตรงผมนั้นปะ
ไม่รู้สิ ลองเดินดู
ค่ะมีเจ้าเดียวลูกไม่มีน้ำมัน เอาลองดูหน่อยค่ะอร่อยยังไง เอาน้องชิมหน่อยค่ะเชิญ หากินยากลูกมีเจ้าเดียวทั้งตลาดเออปั้นสิบปลากระพงแต่ไม่มีน้ำมันนะลูกใช้อบ
อันนี้อะไรครับ อืม
ไอหนูสแกนได้เดี๋ยวเก็บได้เป็นเดือนเลยลูกเนี่ยเจ้าของมาเอง
อืม อร่อยเหรอคะ
อ่าซื้อเยอะแถมได้ค่ะใจดีเอาไปฝากอร่อยลูกแล้วมีเจ้าเดียวขายมาสิบแปดปีแล้วลูกเดียวเอาไปฝากใคร
อร่อย เอาไหม
หืม
ไหม
เอาสาม
อ่าอันนี้ทำใหม่ๆไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะลูกเขาก็เลยทำ นี่ทำใหม่ๆเลย
ไปให้เมย์
แม่เอาไป อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะลูกขอบ
ค่ะขอบคุณนะคะ มีกล่องจุ่มด้วย
อืม
อู้น่ากินมาก
ข้าวห่อใบบัว ของกินเยอะมาก
อู้ตรงนี้ไงริมน้ำ
ได้
กินนะกินห้องแอร์
อืม
ข้างบนเป็นข้างบนเป็นที่นั่งเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นห้องแอร์เหมือนกันค่ะจะเป็นที่นั่งแบบสองสไตล์นะคะ เรียบร้อย
ค่ะ นี่คือที่เราเลือกเพราะว่าข้างในเป็นห้องแอร์ แต่ตรงนี้คือข้างหน้าเป็น วิวนี้จ้า วู้ อันนี้คือ ท่าน้ำบางปะกง ก็มาท่าน้ำไง
โอ้ โค้งน้ำ
วิวสวยนะ
อืม
แต่น้ำ เป็นท่าน้ำบางปะกง น้ำลงขึ้นขึ้นลงลง
ใช่
ใจอนง
อืม
มาแล้วจ้า อันนี้คือเกี๊ยวเหรอ
เกี๊ยว
เกี๊ยวต้มยำ ระบำไทย
นี่
แต่อยากจะไปถ่ายรูปตรงหัวนั้นก่อน
แล้วก็เมื่อกี้พี่ไอ้นี่ไปแล้วดูไปแล้วขนมกง
ใช่เดี๋ยวเราซื้อตอนขากลับไง เราเดินวนแล้วเราก็ซื้อ
อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะเต็มไง กว่านะ อ๋อหรือข้างหน้า ตอนนี้เราออกมาจากตลาดก่อนนะคะ เพราะว่าเราเห็นจุดน้องคนนั้นที่เราแบบว่าก่อนไปจอดรถอะเราอยากจะไปถ่ายรูปด้วย แล้วจะเห็นหน้าเขาไหมอะ
มุมนี้
งูหอมมาก
ชิ้นหนึ่งเอา
เดี๋ยวค่ะข้าวเหนียวดำจ้ะ
ข้าวเหนียวดำ เอาไหม
ได้ จะลองชิม อืม อร่อยเหรอ เป็นไง กรอบๆปะ
อืม
หวานหวานกรอบ
อืม
ๆขนมอันนี้อร่อยทุกคน มันแบบเหมือนกินเพลินๆยี่สิบบาทเอง
อ่า เอาอันนี้ครับเอาโอเลี้ยง
นอโคเลี้ยงครับ
โกโก้บวกกาแฟ
อืม แล้วก็ชานมบวกโกโก้ค่ะ แต่ว่าเอาหวานน้อย
นอเฮียงครับนอโคลูกนอเฮียงขอหวานน้อยจ้ะ
นอนอ นอเฮียงนอเฮียงทุกคนเรียกนอเฮียง ดูปะ เอาลูกก่อนไหมเอาลูกก่อนหนึ่งอ่ะ อื อร่อย อุ๊ยอร่อยเลย
ไม่หวานมากด้วย
อืม อันนี้เลิศ
กำลังดี บรรยากาศ
ฝนตกพอดีเราเสร็จแล้วคือเรากำลังจะกลับโชว์ของหน่อยสิ โชว์ของที่มือ นี่จ้าเริ่มเยอะแล้ว
กินอีกเดี๋ยวกินได้อร่อย เดี๋ยวเวลาเจ๊พูดได้หนูจะให้เจ๊พูด
เอารวมรวม
แล้วเราก็มาอัดราคา
ดูช้อนใหม่ฮะ ทิ้งนี่เลยครับ
อืม
เอาอะไรบ้างคะ
หนึ่งหม้อแกงหนึ่ง
สังขยามีมะพร้าวเผือกฟักทอง
และอันนี้อะไรคะ อ๋อนี่คือหม้อแกงเหรออ๋อ
หม้อแกงหน้าโบราณหน้าปาก
ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะชื่อร้านอะไรคะ
ขนมหวานแม่องุ่น
อ๋อหนมหวานแม่องุ่น
ขายตรงนู้นประจำ
นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ประจำนะคะ เดินไปเดินมาค่ะ เดินไปเดินมา ทุกคนร้านนี้ในตลาดคือน่ารักมาก โคซงเล้ง
นักสะสม
ตอนนี้คุณเธอลองยกขึ้นมาได้ไหม ว้าว
กินหมดเปล่า
อ๋อ โอ้ยถึงรถแล้วค่ะถึงรถแบบ ฝนตกเดี๋ยวขอต่อไมค์ก่อน รู้สึกว่าช่วงเนี้ยโชคดีมากไม่รู้ทำไมเพราะว่าพอเราเสร็จใช่ไหมคือตกเมื่อกี้แล้วก็วิ่งมาเปียกนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแก้วก็เลยจะมาสรุปตลาดร้อยปีของฉะเชิงเทรานะคะแก้วรู้สึกว่า ชอบนะเพราะว่าของกินเยอะแล้วก็เขาติดริมน้ำแล้วแล้วร้านขายอาจจะเพราะว่าวันนี้วันเสาร์ด้วยของก็เลยเปิดขายทั้งหมดนะคะมันทำให้แบบว่าเดินไปก็เจอแต่ของกินแล้วทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่า
ว่า
เราซื้อของมาเยอะแค่ไหน
เยอะมากบอกเลย
ใช่แล้วก็คือนอกจากแบบว่าตลาดแล้วก็จะมีของแบบเก่าๆของกระจุกกระจิกซึ่งแบบมันสไตล์เรามากๆนะคะแต่ก็ร้อนฉ่ำอยู่ก็คือคิดว่าจะไปวัดหลวงพ่อ
โสธร
วัด วัดหลวงพ่อโสธรนะคะก็เดี๋ยวไปกันเลยแต่ไม่รู้ว่าตอนไปถึงวัดอะฝนจะยังตกอยู่ไหมนะถ้าตกอยู่ก็อาจจะแบบว่า เดี๋ยวดูดูกันอีกทีหนึ่งนะคะก็ไปค่ะชอบมากไปกับฝนมากแหละทำใจเพราะว่าอะไรเป็นหน้าฝนไงเธอแล้วเธอเกิดหน้าฝนด้วยนะแก้วเกิดหน้าฝนนะทุกคนแต่ว่าเป็นคนที่แบบพอเห็นฝนตกแล้วมันจะรู้สึกง่วงอ่ะเออประมาณนั้นแก้วเป็นคนกินชาได้ไม่เยอะนะหมายถึงว่าค่อยๆกินอ่ะไม่เป็นคนแบบจิบทั้งวันอ่ะ
อืม
แต่แบบหวานน้อยแบบถูกใจ
ใช่
คือปกติเวลากินชาข้างนอกก็จะรู้สึกนิดหน่อย แต่อันนี้คือบอกว่าหวานน้อยก็คือหวานน้อยแบบเยี่ยมเยี่ยม
อืมเขาบอก
ของพี่ฮอ
เขาบอกว่าถ้ามาต้องกินที่นี่ ร้านนี้ไม่งั้นมาไม่ถึง
อืมอืมอืม ใช่แต่ร้านเขาก็คืออยู่ อันนี้เหมือนเรามาท้ายตลาดนะที่จอดรถเราอะแต่ว่าหน้าตลาดอะตอนที่ตรงที่เราไปถ่ายกับหัว ต้นไม้อะคนหัวต้นไม้อะอันนั้นอะน่าจะเป็นโซนหน้าตลาด
ที่จอด
แต่ว่าเราอะเข้าทางหลังแล้วก็ย้อนไปข้างหน้า แต่ร้านเนี้ยเขาจะอยู่ทางหน้าเลยที่เขียนว่าตลาดบ้านใหม่แล้วก็เดินเข้ามาก็ถึงถึงเลย
ใช่ครับ
ถือว่าอร่อยชอบ
อร่อยเข้มข้นนะ
ประทับใจเหอะ
แล้วก็ไม่หวานมาก
เออของฉันคือแบบเลิศอะแบบโอเคจึ้ง ว้าว วิวริมน้ำแม่น้ำโอ้นี่นี่นี่หอนาฬิกา ว้าว ริมน้ำริมใจจ้า ฉะเชิงเทรา ฮู้ ฮู้ ตาดา เขามีความเขียวอยู่ในตัวเมืองเลยนะเนี่ย
ป่าชายเลนป่าโกงกางอย่างแบบนี้ใช่ปะ
อืม ธรรมชาติมาก
เป็นเหมือนท่าเรือสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ที่ว่าเมืองเขายังมีความแบบคลาสสิกอ่ะ
อืมอืมอืม
เออยังคงมีร่องรอยเรื่องราว
นี่ร่องรอย
ในสมัยก่อนใช่
เรื่องราว
ใช่แล้วก็
จริง นี่นี่นี่ตอนแรกร้านจะมาร้านนี้ก่อนมามากินข้าวอะไรเงี้ยแต่กลัวอิ่ม
ใช่ อ่า
แบบกินนี่เสร็จแล้วก็กลัวอิ่ม อันนี้เมืองเก่าภูเก็ต feel
อ่าใช่เนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ย
ใช่คือแบบ มีความแบบอย่างนี้อุ้ยชอบอ่ะชอบในเมืองเขานะ มันเหมือนเจริญแต่ก็แบบมีอะไรแบบ ยังดูแบบ เมืองเก่าอยู่
อ่าคลาสสิก
แต่เจริญนะ แบบคนเยอะอะไรเงี้ย
ช่วงประมาณแบบ
เหมือนตลาดสามชุกแถวบ้านเราอะแหละตลาดร้อยปี เออฝนฝนสาดฝนสาดใช่อันนี้หรือเปล่าใช่ อันนี้คือต้องวนเข้าไป
ที่จอดรถไง
เออวนที่ทุกคนฝนตกไม่ได้เข้าวัดนะคะ แล้วก็ทางที่แบบเขาให้ขับรถเข้าไปคือขับเข้าไปไม่ได้มีตลาด นี่
เข้าไปละ
เข้าไหม
อืม
นิดนึงนิดนึง เอาทุกคนวนมาแล้วก็คือ วนมาแล้วก็คือมีทางเข้าที่จอดได้หรือเปล่า อ๋อนี่วัดอันนี้
น้าทางใต้
วัดอยู่ทางนี้แล้วนั่นอะไรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
วัดเขาใหญ่ เป็นวิหารเป็นแบบ
อ๋อ คือเราเจอทางเข้าแล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือวัดค่อนข้างใหญ่มากแล้วฝนตอนนี้ยังตกอยู่จากที่จอดรถอะไปที่ตัววัดอะ ไกลอยู่ฝนตกก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปบ้านน้องต้อมกันต่อเลยดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่าใกล้จะช่วงเย็นแล้ว ว้าวอันนี้คือบางปะกง กับฝนที่เทลงมากระหน่ำโหมโหมโหมกระหน่ำ อ่าไม่ถ่ายไม่ถ่ายตรงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้แถวถึงบ้านน้องต้อมแล้วก็เดี๋ยวจะไป Happy Birthday น้องต้อมก่อนนะคะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ นี่นี่นี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถูกแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อน ไม่กล้าถ่ายบ้านเขาก็คือเอาแค่นี้พอเดี๋ยวไปเจอตัวคนก่อนจ้า Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday ค่ะพ่อหนุ่มวัยสามสิบ
Happy birthday สามสิบ
ขอต้อนรับ
มาเซอร์ไพรส์ถึงแปดริ้วเลยนะคะ
ขอต้อนรับ
วัยสามสิบว้ายเหลือคนเดียว
ว้า
อุ้ยเด็กสุดเลยนะ ใช่ ทำไมยา
ตอนนี้ถึงแล้วค่ะแปดริ้วแบบจริงจังแล้วก็ไปกันต่อ
สุพนัท
ก็คือวิ่งก็ได้ละ
ไก่หมุน
นี่จ้า นี่จ้า
ไก่หมุนนะคะ
ไก่หมุน
สุพนัท
เอาลงไปที่ไป
สองตัวข้าวเหนียวสี่ห่อ
ไม่ลง
เอาไม่ลงเหรอ
ระวังนะ
คุณแม่ พี่ขอข้าวเหนียวด้วยนะ
เอ่อเอาข้าวเหนียวเพิ่มเป็นหกเลยค่ะ เอาส้มตำเอาอะไรบ้าง
ไก่ ไก่พอฉันไหม ฉันกินได้ไหมสองตัวน่ะมันเยอะเปล่า
สองตัวพอป่ะเธอ
หรือเพิ่มอีกอ๋อพอใช่ไหม
อ๋อ หรือจะเอาไปอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ได้นะ
พอเนาะ สองเป็นหก
หรือเอาอีกตัวหนึ่ง
ก็เป็นสามเหรอ
หรือว่าเอาอีกครึ่งตัว สองตัวครึ่งอย่างเงี้ยมีไหม นี่ค่ะสุพนัทไก่หมุน และนู่นค่ะคำสั่งเสียงอยู่นู่นนี่หมุนนี่หมุนโชว์เป็นหนึ่งแมตช์
ที่อื่นพี่ไม่เคยเห็นนะ
เออจริงก็คือแป้งทอดอะเก๋ ว้าวน้องเมย์พามากินติมซื้อติมดีกว่า ไอติมไอติมไอติม
ชิมได้นะพี่
อืม ก็
โอ้ย กุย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 เดินเบาๆ กุย หรือแม่นี่ใครอ่ะแม่นี่ใครอ่ะ คนนี้ใคร
อุ้ยไอ้ปุก เหมือนเลย เร็วเร็วเร็วถูที่ถู อ้าว
โอ้ โชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยเร็ว
โชว์ตัว เค้งเค้งไหมเค้ง อุ้ยน่ารักว่ะ อืมถูดิ ถูต้องไอ้ปุกเหมือนเพราะอันนี้อยู่มากกว่าอุ้ยพี่ฮอ พี่ฮอโอ้โห
ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านตอนกี่โมงรู้ไหม แปดริ้วตีสองมีอยู่จริง ตอนนี้ก็คือถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คืออยู่วันเกิดน้องต้อมยาวไปหน่อยลืมถ่ายไปหมดเลย หมูกระทงหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย feel feel ยาวๆนะคะ แต่เราซื้อนี้มาจาก
ตลาด
ตลาดร้อยปีกัวนี่จะกินเลย ระวังอันนี้หล่นนะ
แม็ก
ใช่หล่นที่พื้นอะ อันนี้ของฮออะไร ชอบกินขนมกล้วยที่สุด
อืมหนมกล้วย
อืม แล้วก็น้ำมะนาว ขนมกล้วย ขนมกล้วย อืม
อืม
อร่อย
อร่อยนะมีความหนึบหนึบแล้วก็ ไม่หวานมากเนาะ
อืม อืม แล้วก็มีขนมเนี่ย
ฟักทองปะ
อ๋อไม่ใช่ขนมตาลหรอก
มีฟักทองแล้วก็มีอะไรอีกนะสามอย่างปะที่รวม
อืม อ๋อ มีเผือก มีเผือก มีฟักทอง มี มีขนมกล้วย
เมื่อกี้ที่กินเผือกหรือว่ากล้วย
อืม
เหมือนเผือกปะเมื่อกี้นี่
อืม
อ่าอันนี้กล้วย
ใช่ไหมเมื่อกี้เผือก
อืม กล้วยจะมีรสชาติแบบหวานๆกว่าบ๊วย
เดี๋ยวหาว่าไปไม่ถึง เออน้ำบ๊วย
ใช่
สดชื่นมาก
บ๊วยชามะนาวอืม
ใช่ ก็จะคืออันนี้นิดนึง
แกก็กินแบบนี้นะ
โคตรย้อนเลย มา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลายน่ารักดี นี่ feel นี้ feel อะไร Make in China อุ้ยพี่อ๋อยังไม่เห็นเลยว่าเราเลือกอะไรมาบ้าง จานที่สอง จืด
ซากุระปะ
ใช่ อันนี้ยี่สิบบาท ยังมีอีก
ชอบเพลินเลย
ถามว่าทำอะไรไหม
อืม
<laughs> ทุกวันนี้ครัวได้ใช้ไหม
อืม
นี่อันนี้คือ
สีชมพู
ถ้วยญี่ปุ่นใช่ช่วงนี้อินสีชมพูนะอมชมนิดนิดแบบชมพูแบบพาสเทลอ่ะ อันนี้เป็นอันนึงที่หยิบมาแล้วแบบรู้สึกว่า ชาดา
หืม เป็นแก้วใสๆเหรอ
น่ารักปะ
อืมเป็นโบ
โคตรน่ารักแล้วยี่สิบไม่รู้ใส่อะไรใส่ผลไม้จุ๊บจี๊บ
อืม
กินไหมผลไม้
หืม <laughs>
อ่ะสุดท้ายนี่จ้ะจากตลาดหนึ่งร้อยปีนี่แก้วรู้สึกว่าเขาขายได้ไง
ขนมฟักทองหนึ่งนะแล้วก็
ใช่ เขาขายพร้อมถ้วย
หม้อแกง
ทำไมฮอไม่ว้าวเลยอะ แต่แก้วรู้สึกว้าว
เหรอ
สามถ้วยหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าให้หม้อ
แต่เขาก็มีแบบนี้แหละที่แบบ
อยู่แล้วใช่ไหมเอออาจจะไม่ได้เดิน
อืมตามแบบตลาดโบราณอะไรเงี้ย
ไม่ได้เดินตลาดโบราณนานเท่าไหร่ละ
บางระจันอย่างเงี้ยไงก็มีแบบเป็น ดินเผา
อืม แล้วก็มีนี่จ้ะ
แล้วชอบ
อันนี้เล่าหรือยังอะว่าชิมแล้ว
แล้วก็ไม่
เกรงใจพี่เขา
แล้วอันนี้ก่อนคือ
อ่ะ
อันเนี้ยก็คือเขาอะมีให้เราชิมด้วย
อ่า
นะตามร้านต่างๆอะก็คือแบบ
ใช่ชิม
ให้ชิม <laughs> ให้ชิม
ให้ชิม
ชิมก่อนได้ชิมก่อนได้
ซื้อทุกร้านที่ชิม
น้ำบวยนี่ก็ชิม
น้ำบ๊วย
พอชิมเสร็จปุ๊บเอาครับสามขวด
เอา สามขวดเอานี่ร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือชิมแล้วก็ต้องมันไม่ใช่กฎตายตัวที่ว่าชิมแล้วต้องซื้อแต่เราแค่รู้สึกว่าชิมแล้วเราก็อยากจะอุดหนุนเพราะว่าเออด้วยความที่เขาบอกชิมได้เลยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยคือแพ้มากคำเนี้ยคือคำว่าไม่เป็นไรชิมได้เลยไม่ต้องซื้อไม่เป็นไร
ถูกใจ ใช่
แม่ค้าชอบพูดคำนี้แล้วพอไปชิมแล้วก็นี่จ้ะแต่อันนี้ให้เมย์ให้ต้อมให้เพื่อนต้อมกินบอกว่าอร่อย
อืม อืม
ใช้ได้
ใช่
คือซื้อเพราะว่าตอนนั้นชิมอ่ะก็อร่อยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาซื้ออันนี้อ่ะเอาง่ายๆแต่ว่าพอเขาให้ซื้อเราก็ซื้อมาสามถุงจ้ะ
อืม ใช่ ชื่อขนมเลย อะไรคลิปคลิปที่น้อง
ขิบ แต่จริงๆก็คือ feel กะหรี่ปั๊บแต่ว่าขนาดเล็กอืมประมาณนั้น
อันเล็กๆอืมแล้วก็เขาบอกว่าอันนี้ไม่ไม่ได้ทอดใช้การอบเอา
อืมแต่ที่ผมฉันมาจากไหน
อืม วันนี้ไงเขาเขียนอยู่
โอเค
ขนมปั้น
ปั้นสิบ
อ่าขนมปั้นสิบคุณปุ้ยไส้ปลากระพงขาวอ่า ผสมสมุนไพร
อ๋อเออเนี่ยเขาเขาแบบเนี่ยเป็นร้านแรกเลยที่เรียกเราชิม
อืม
แล้วพูดว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่สามถุงร้อย
เจ็ดถุงสองร้อย
เจ็ดถุงสองร้อยซื้อมาโอเคจึ้งจึ้งแต่อร่อยใช้ได้ต้องลากันไปไว้เจอกันใหม่
อืม
vlog หน้าอยากให้ไปไหนอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลย